สวัสดีครับ ผมสิทธิศักดิ์อาจหาร ครูชำนาญการพิเศษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษผมเข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2526 รวมเวลาของการใช้ชีวิตความเป็นครู 37 ปี ในเรื่องของแนวคิดของความเป็นครูที่ดี ผมยึดหลักที่ว่าคำว่าครูเป็นคำใหญ่ เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจทุกครั้งที่แทนตนเองว่าครู และภาคภูมิใจทุกครั้งที่มีลูกศิษย์เรียกตัวเองว่าเป็นครู เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตความเป็นครูของผม ผมใช้เครื่องมือ 4 ประการก็คือ ว่ากล่าว ตักเตือน อบรม แล้วก็สั่งสอน เนื่องจากลูกศิษย์ของผมเป็นลูกศิษย์ระดับปวช เพราะฉะนั้นการว่ากล่าวการตักเตือนไม่ค่อยได้ผลครับ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการอบรมและสั่งสอน เนื่องจากว่าถ้าเราสอนแล้วลูกศิษย์เขารู้ เมื่อรู้แล้วเข้าใจ เขาก็จะสามารถนำไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ ในเรื่องของการสอน ผมใช้เทคนิค Group Dynamic Group Dynamic หมายถึงว่าจะสอนให้ลูกศิษย์เนี่ยได้รู้ถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นในการเรียนการสอน ซึ่งสาขาเกษตรส่วนใหญ่จะสอนทั้งภาคทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติ การที่คนคนหนึ่งจะเรียนรู้ว่าถ้าตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมแล้ว จะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างไร จึงจะเป็นที่ยอมรับ Group Dynamic จะสอนว่าถ้าเข้าไปทำงานเป็นทีม ตนเองควรจะทำอย่างไร ในการจัดการเรียนการสอนของผม ลูกศิษย์จะแบ่งกลุ่มทุกครั้ง แล้วก็จะเปลี่ยนกลุ่มทุกครั้ง เพื่อที่เขาจะไปเรียนรู้ว่า ถ้าตนเองเปลี่ยนเขาสามารถที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าคนอื่นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เขาก็จะสามารถเลียนแบบหรือเรียนรู้จากคนอื่น ที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีได้ เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์นะครับ ก็คือการใช้แบบสะท้อนตนเอง แบบสะท้อนตนเองเนี่ยลูกศิษย์จะต้องเขียนความเปลี่ยนแปลงของตนเอง ในเรื่องของการเรียนตั้งแต่ต้นภาคเรียน เริ่มเข้ามาเขามีพื้นฐานอย่างไร พอผ่านการเรียนการสอนไปได้สักช่วงหนึ่ง อาจจะถึงตอนช่วงสอบกลางภาคนะครับ เขาจะต้องกลับมาประเมินตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะสะท้อนได้ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จากการเรียนการสอน แล้วสุดท้ายก่อนที่จะปิดคอร์สไป เขาก็จะต้องมาเขียนแบบสะท้อนตนเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะกลับไปทบทวนว่า ก่อนที่เขาจะเข้ามาเรียนวิชาของผม เขาเริ่มต้นจากอะไร เมื่อได้รับการเรียนการสอนแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นี่คือเรื่องสำคัญครับ เพราะถ้าเรียนแล้วต้องรู้ รู้คือรู้อะไรครับ คือรู้ว่าตัวเองเรียนอะไร มีอะไรบ้างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในตนเองได้บ้าง นั่นแหละครับ จึงเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ แล้วประการสำคัญครับ ครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มีอัตราสูง คือไม่ค่อยจะยอมรับว่าสิ่งที่ตนเองสอนน่ะดีหรือไม่ดีอย่างไร ผมใช้แบบสะท้อนครูผู้สอน ซึ่งลูกศิษย์ทุกคนเมื่อจบการเรียนกับผมไป จะต้องเขียนแบบสะท้อนครูผู้สอนนะครับ เขียนอย่างเป็นความลับ ไม่ต้องลงชื่อ ไม่ต้องใส่ห้อง เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วก็เอาไปใส่กล่อง ตัวนี้แหละครับเขาจะบอกได้ว่าสิ่งที่ครูสอนเข้ามา มีอะไรบ้างที่ครูควรจะปรับปรุง มีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ดีแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมยึดถือมาเป็นประจำตลอดชีวิตความเป็นครูว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ตรงที่สุดก็คือ เปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของผู้เรียน เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตความเป็นครูของผม มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะโลกเปลี่ยน ผู้เรียนเปลี่ยน ครูก็ต้องเปลี่ยน ในด้านบทบาทของการเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์ไปในทางที่ดีนะครับ แน่นอนว่าการจัดการเรียนรู้แล้ว ถ้าลูกศิษย์เรียนแล้วรู้ รู้แล้วเข้าใจก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เราใช้วิธีการอยู่ 3 วิธีการครับ ก็คือการสั่งสอน การสนับสนุน แล้วก็การส่งเสริม ในเรื่องของวิธีการสั่งสอน เครื่องมือที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ Project Based Learning หรือ PBL เนื่องจากสายเกษตรจำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องของภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ แล้วพิสูจน์ให้ได้ว่า ถ้าเขาผ่านการเรียนรู้จากเราไปแล้ว เขาจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ Project Based Learning จะสอนอยู่ 3 เรื่องครับ คือ 1. ต้องรู้ทฤษฎี 2. ต้องแม่นในเรื่องภาคปฏิบัติ แล้ว 3 ต้องมั่นใจได้ว่าสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ เท่าที่ผ่านมา ทักษะ PJBL ได้รับการบรรจุเข้าประกวดแข่งขันในระดับชาติ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าลูกศิษย์ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษที่ได้ผ่านการเรียนรู้จากผมไป ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแข่งขันทักษะระดับชาติ เรามีลูกศิษย์ที่ชนะเลิศการแข่งขันทักษะระดับชาติเป็นประจำทุกปีครับ แต่นั่นไม่ได้มีความภาคภูมิใจได้มากไปกว่าว่า เรามีหลักฐานเชิงประจักษ์ครับว่าศิษย์เก่าที่ผมได้สั่งสอนไปได้ผ่านการเรียนรู้จากผมไป ได้นำความรู้ทักษะประสบการณ์ของการเรียนไปสู่การทำงานได้ เรามีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางราชการนะครับอย่างเช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทองเรียนบัวจูมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับ แล้วก็ คุณรุจิโรจน์แหวนวง เจ้าของผู้จัดการแสนรักฟาร์มนะครับแล้วก็มีอีกเยอะครับ คุณบุญโฮมเหมสันนี่ก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่จังหวัดยโสธร พวกนี้นะครับเป็นประจักษ์พยานว่าการอบรมสั่งสอนที่ดี จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลูกศิษย์ที่ดีนะครับแล้วลูกศิษย์ที่ดีนั้นก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติไม่ว่าเขาจะไปรับราชการเขาไปประกอบอาชีพอิสระนะครับหรือเขาไปทำงานเอกชน นั่นเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจในฐานะของความเป็นครูครับผู้เรียนที่นี่มีหลายระดับครับเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ความเป็นครูในการเปลี่ยนแปลงศิษย์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีการสนับสนุนส่งเสริม ผมให้ความสำคัญกับการจัดหาทุนการศึกษา นะครับซึ่งเป็นประจำทุกปีผมทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมการศึกษา ซึ่งมีเงินอยู่ประมาณสักล้านกว่าบาทมีดอกมีผลอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับซึ่งจะนำมาใช้ในการสนับสนุนให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ขาดโอกาสที่จะศึกษา ได้มีโอกาสศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษา แล้วสิ่งนี้ไม่ได้ทำมาปี2ปีนะครับเราทำมาเกือบ20ปีแล้วครับ ซึ่งส่งผลให้ เด็กที่คิดว่าจะขาดโอกาสเขาได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็ออกไปประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน อีกประการหนึ่งก็คือการสนับสนุนส่งเสริมให้เขามีอาชีพหารายได้ระหว่างเรียน วิทยาลัยเรามีโครงการหารายได้ระหว่างเรียนแล้วที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือร้านเกษตรศรีมินิมาร์ทซึ่งเป็นแหล่งรับรองผลผลิตที่ ลูกศิษย์สามารถที่จะไปผลิตพืชผักไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือไปทำขนมนมเนยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ร้านเกษตรศรีมินิมาร์ทก็จะเป็นแหล่งที่จะให้เขาจำหน่ายผลผลิต ผลที่ตามมาก็คือเป็นการสร้างอาชีพ ในขณะเดียวกันรายได้ที่เขามีอยู่ก็สามารถนำมาจุนเจือจนกระทั่งให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาไป มีตัวอย่างเยอะครับอย่างเช่นร้านกาแฟอยู่ผามอ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของเรานะครับที่ทำแผนธุรกิจเรื่องของการขยายกิจการของร้านกาแฟอยู่ผามอนะครับแล้วออกไป นำแผนธุรกิจตัวนี้ไปใช้ประโยชน์จริงร้านกาแฟอยู่ผามออยู่ทางไปกันทะลักครับถ้าท่านคณะกรรมการผ่านไปทางนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนลูกศิษย์ของเราได้ตลอดชีวิตความเป็นครูของผมผมให้ความสำคัญอยู่กับการพัฒนาตนเองครับ ในเรื่องของการวิจัยโดยเฉพาะยิ่งการวิจัยทางการศึกษา ผมเป็นคนหนึ่งที่ ถูกเรียกว่าเป็นครูนักวิจัยเพราะชอบที่จะทำการวิจัยไม่ว่าจะเป็นการวิจัยเทคนิคการสอน การวิจัยในเรื่องของการปรับปรุงพัฒนา การจัดการเรียนการสอนการจัดการศึกษา นอกจากนั้นแล้วยังให้ความสำคัญในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนครู ผมทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้กับวิทยาลัยต่างๆในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วก็แน่นอนครับเมื่อมีการเผยแพร่ความรู้นะครับที่ได้สั่งสมมาให้กับคนรุ่นใหม่ๆก็เชื่อได้ว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะสามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นไป อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ในวิชาของผมที่สอนอยู่ผมพัฒนาสื่อการเรียนการสอนของตนเองเพราะมั่นใจได้ว่าถ้าเราใช้สื่อที่ดีก่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วเด็กจะสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องตรงกับความต้องการของครูแล้วก็ตรงกับหลักสูตรนะครับในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี เรามี หน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาก็คือสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผมทำหน้าที่เป็นกรรมการสภาสถาบันอยู่แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการของวารสารเกษตรซึ่งจะเป็นเวทีในการเผยแพร่สนับสนุนส่งเสริมให้ครูรุ่นใหม่ๆได้ทำการค้นคว้าทำการวิจัยแล้วก็ผ่านการตีพิมพ์ซึ่งผลงานต่างๆซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวครูแล้วยังเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูในการที่จะได้รับการเรียนรู้สิ่งแปลกๆใหม่ๆได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ต่อการศึกษา ซึ่งผมยึดถือมาตลอดว่าการเป็นครูที่ดีนอกจากจะเป็นครูที่ดีต่อลูกศิษย์แล้วยังต้องเป็นครูที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานยังต้องเป็นครูที่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและที่สำคัญก็คือการสนับสนุนส่งเสริมให้นโยบายของผู้บังคับบัญชาเป็นจริงท่านคณะกรรมการครับผมเชื่อว่าความเป็นครูที่ดี ต้องเกิดขึ้นจากการสั่งสมความรู้ทักษะและประสบการณ์ แล้วก็เชื่อว่าความเป็นครูที่ดีสามารถถ่ายทอดได้สามารถสืบทอดได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี สวัสดีครับ